อ่าเกือบสมบูรณ์ละ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละสำหรับบอร์ดไฟนะครับ บ้านสวน กลางป่า ก็อธิบายอีกรอบหนึ่งตู้นี้เป็นตู้รวมไฟ จะมี ไดโอดสามเฟสนะ กับ capa สาม string รวมมาสาม string แล้วก็เอามาจากเรือนคนงานอีกสอง string เป็นห้า string จ่ายมาให้ตู้ ดี ซี Breaker นะครับตู้ ดี ซี Breaker เนี่ยก็มีทั้งหมดหก หกลูกย่อย ก็จะจ่ายไปให้ อินเวอร์เตอร์ ห้าพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ ตัวที่หนึ่งนะครับ มาชาร์จเข้าแบตสีดำ แล้วก็จ่ายตลอดเวลามาเข้าตู้นี้ อันนี้เป็นตู้ เอ ซี Consumer จ่ายไฟให้กับตัวปั๊มออกซิเจนแล้วก็ปั๊มลม เบรกเกอร์ตัวที่สอง จ่ายมาเข้าอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำตัวเหลือง ตัวอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำตัวเหลืองควบคุมโดย timer แล้วก็ pressure switch นะครับถ้าในกรณีน้ำประปาภูเขา แรงดันต่ำกว่าหนึ่งบาร์ แล้วก็ช่วงเวลากลางวันตัวนี้จะสั่งให้ปั๊มทำงานเลยจ่ายแทน ถ้าปั๊มแรงประปาภูเขาแรงดันถึงตัวนี้ก็จะหยุดอัตโนมัติ เบรกเกอร์ที่สามนะครับก็มาสายตู้เชื่อมมาตู้นี้ สายใช้งานทั่วไป ดี ซี เบรกเกอร์ตัวที่สี่ก็มาเข้าชุด control เป็น timer นะครับสำหรับเครื่องชาร์จแบตจะชาร์จแบตสองลูกสองชุดนี้ ชุดหกโวลต์อนุกรมสี่ลูกเป็นยี่สิบสี่ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ตัวเล็ก อินเวอร์เตอร์ตัวเล็กมาจ่ายให้กับ เอ ที เอส ในกรณีตัวแดงมีปัญหาเราก็มาเปิด อินเวอร์เตอร์ตัวน้อยที่อยู่หลังแบตเนี่ย เขาก็จะสลับไฟจ่าย เอ ซี แทนส่วน ดี ซี ไม่เกี่ยว แล้วก็ ตู้ชาร์จอีกตัวหนึ่งก็จะมาเข้าแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์เพื่อจะจ่ายให้กับ timer จ่ายไปแสงสว่าง ก็คือหลอดตัวนี้นะ เย็นถึงเช้าแล้วก็พร้อมกับตัว motion sensor เวลาผู้ผู้บุกรุกเข้ามาในเขตต้องห้าม นะครับเบรกเกอร์ตัวที่ห้า นะจากนี้ ดี ซี เบรกเกอร์ตัวที่ห้าก็มาจ่ายให้กับระบบไฟแสงสว่าง ทั้งโรงครัวห้องนี้นะไม่เกี่ยวกับเรือนคนงานเฉพาะอาคารนี้ ในขณะเดียวกันนะครับ แบต ยี่สิบสี่ โวลต์ลูกนี้ ชุดนี้ ก็จะมาจ่ายให้กับ ดี ซี Booster เพื่อจะ ป้อนแรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ร่วมกับ ดี ซี Breaker ตัวนี้ตัวที่ห้า จ่ายไปทุกห้องก็คือหมายว่าแดดหมดแต่ทุกห้องนี้ก็ยังใช้ไฟได้ปกติ นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยใช้ตัวนี้ อ่าอันนี้ก็ อธิบายวงจรคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะทำ แผงวงจรนะครับการต่อทั้งหมดทำเป็นไวนิลใหญ่ขนาดนี้ มาปิดเลย เผื่อใครสงสัยใครถามต่อยังไงเราก็ดูที่ผังวงจรเลย จะได้หายสงสัยกันส่วนข้างล่างก็เป็นโต๊ะเก็บเครื่องมือ นะอุปกรณ์สำคัญ จะอยู่ข้างล่าง ระบบ ไฟบ้านสวน